อันนี้พวกคุณเอามือนะครับไปอยู่ที่เลข1หรือเลข2นะครับและตอบผมแบบเร็วสุดๆนะฮะ ตอบผมบอกแบบเร็วสุดๆนะครับผมจะถามคำถามที่เร็วมากแล้วคุณจะต้องตอบเหมือนปริศนาสายฟ้าแลบเลยนะฮะ เราเทรด คู่เงินหรือค่าเงินครับคู่เงินกด1ค่าเงินกด2โอเคฮะตอนนี้ทุกคนกด1มาหมดนะครับเราเทรดคู่เงินเอาเราไม่ได้เทรดค่าเงินเหรอ ใครว่าเราเทรดคู่เงินยกมือขึ้นบอกไปบอกมา ใครว่าเราเทรดค่าเงินยกมือขึ้นเฉยๆไม่ต้องโบกไปโบกมา เราเทรดคู่เงินนะครับ เราเทรดคู่เงินนะครับเราไม่ได้เทรดค่าเงินการเทรดคู่เงินคืออะไรจดลงไป การเทรดคู่เงินคือการแข่งขันกันระหว่างค่าเงิน การเทรดคู่เงินคือการแข่งขันกันระหว่างค่าเงิน ถ้าค่าเงินไหนแข็งกว่าอีกค่าเงินนึงก็จะอ่อนกว่าทำให้คู่เงินเกิดการเคลื่อนที่เช่นคู่ UJ ยกตัวอย่างเช่นคู่ UJ เงินเยนแข็งค่ากว่าเมื่อเทียบกว่าดอลลาร์สหรัฐ UJ จะขึ้นหรือลงครับ ใครว่าขึ้นกด1ใครว่าลงกด2เราเทรดคู่ UJ ถ้าเยนแข็งกว่าดอล กราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลงครับ กราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลงครับ เยนแข็งกว่าดอลนะ เทรดคู่ USD JPY และเยนแข็งกว่าดอลกราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลงครับ ใครว่า กราฟลงยกมือขึ้นครับ ใครว่ากราฟขึ้นยกมือขึ้นครับ เห็นไหมเริ่มทะเลาะกันแล้วนะฮะ <laughs> U อยู่ข้างหน้า J อยู่ข้างหลังเยนมันแข็งกว่า U กราฟต้อง ลง กราฟต้องลงโอเค แต่ถ้าเราเทรดคู่ UJ U แข็งกว่า J กราฟจะ ขึ้น โอเคนะครับจำให้ดีนะเพราะฉะนั้นกราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลงให้ดูค่าเงินที่อยู่ข้างหน้าของคู่เงินนั้นๆถ้าค่าเงินนั้นอ่อนกว่าค่าเงินข้างหน้าอ่อนกว่าค่าเงินข้างหลัง กราฟจะลงแต่ถ้าค่าเงินข้างหน้าแข็งกว่าค่าเงินข้างหลังกราฟจะขึ้น เข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ ใครเข้าใจยกมือขึ้น ช่วงนี้ให้ยกมือหน่อยนะ ให้ความร่วมมือผมนิดนึงนะครับ โอเคทีนี้ เราเทรดทองคำ USD XAU USD ดอลลาร์แข็งกว่าทองคำ คู่ XAU USD จะขึ้นหรือลงครับ XAU USD ดอลลาร์แข็งกว่าทองคำกราฟจะขึ้นหรือกราฟจะลงครับ ถูกต้องครับกราฟลงครับตบมือให้ตัวเองครับ โอเค นี่คือพื้นฐานที่คุณต้องรู้ แต่ปัจจัยรอบข้างมันมีอีกเยอะมากนะครับซึ่ง ผมยังไม่ได้สอนที่ไหนเลยนะครับคุณรู้พื้นฐานแค่นี้พอแล้วก็4กฎเหล็กห้ามทำเด็ดขาดไม่ทำแล้วจะปลอดภัยขึ้นซึ่งผมพูดจนปากเปียกปากแฉะผมมั่นใจว่าทุกคนจำได้ 1 ห้าม buy ที่แนวต้าน 2 ห้าม sell ที่แนวรับ 3 ห้าม follow buy และ 4 ห้าม follow sell โอเคนะผมจะไม่ไปย้ำกฎเหล็กอีกต่อไป
เรียนไปเทรดไป ทำความฝันให้จริง สู้ไปด้วยหัวใจและความเชื่อมั่น